สมัยโบราณนี่สิใช้ก้านตาลเพราะว่าพญามากวดเสียงมันสิดังแขกแขกไปบาดนี่มันสิขึ้นน้ำกลนเฮา เสียงกิเลสมันสิขึ้นมากินน้ำค้างน้ำหยังบาดนี้เฮาก้านตาลมากวดก็ไม่ไต่บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนมันยังไต่คล้องไต่หยัง
สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ มื้อนี้เฮาอยู่หนองทมมื้อนี้มาไต่จี่หรีดมาเบิ่งกันว่าการไต่จี่หรีดเขาไต่กันแบบใดไปเบิ่งกันครับ
ครับตอนนี้เราก็เดินทางครับโดยซาเล้งครับ หนทางค่อนข้างที่ขรุขระเนี่ยครับ ลืมสาดครับที่นี่โอ้ยเราต้องได้กลับรถไปเอาอีกครับทีมงานหนึ่งก็ถ่ายอยู่ทงครับ ตอนนี้กลับบ้านอีกรอบนึงครับกลับไปเอาสาดก่อนครับ หลังจากที่ได้สาดมาเพิ่นก็พาไปต่อครับเบิ่งเส้นทางครับหาเรื่องโหด ยิงนึกว่าไปแข่งแรลลี่ครับสุดยอดครับ
ดูถนน
ค่อยๆไปครับเอา ไปติดตามกันว่า สิหมานบ่หมานไปเบิ่งกันครับ
สวัสดีครับผมบ้าวเนตรดอนกอยครับมื้อนี้สิมาไต่กิเลส บาดนี้ไต่กิเลสก็สิมีแบบสมัยโบราณสมัยโบราณนี่สิใช้ก้านตาลเพราะว่าพญามากวดนี่ มันสิเสียงมันสิดังแขกแขกไปบาดนี้มันสิขึ้นน้ำกลนเฮา เสียงกิเลสมันสิขึ้น บาดนี้ตอนดึกๆมันสิขึ้นมากินน้ำค้างน้ำหยังบาดนี้เฮาก้านตาลมากวด คืออันเดี๋ยวนี้กำลังสิพุ่นผู้ไต่ก็มีอยู่ทางพุ่นบาดนี้กับรุ่นใหม่เฮาให้ใส่เครื่อง เปิดเป็นเสียงกิเลสมั้งใส่ลำโพงห้องชุดใจกิเลสไปเบิ่งกันว่าผลตอบรับมันสิเป็นจั่งใดอันนี้ครั้งแรกครับครั้งแรกที่ หัว ที่ทดสอบที่หัวแต่มาเฮ็ด ปูศาสตร์พยายามกิเลสมันบินมามันสิตกลงศาสตร์ บ้านเฮาสิได้เก็บใส่ถังใส่หยังใส่ถังที่เฮาเตรียมไว้ ตะกี้มันไต่จีซ้อนบ้านนี้ไต่จีซ้อนมันก็ได้ผลแล้วบ้านนี้เฮามาลองกิเลสลองเบิ่ง ลูกทุ่งเนาะ
ยังก็ไม่ไต่เฮ็ดหยัง
ก็ไม่ไต่ <laughs> บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน มันยังไต่คล้องไต่หยัง
ไต่ดูโดงนี่แล้ว
นี่ขวดนี่ขวดเสียงดังหน่อยมันดังแค่แข็งสิ นี่ เดี๋ยวจะน้อยมันจะขึ้นเด้อบานนี่ นี่ครับขึ้นนะครับนี่ เนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่
โอ้ได้มาแล้วครับตัวนึง
มันพอตัวใหญ่ปานไหนมันเป็นแต่ว่ามันไข่ครับมันไข่แต่มันสิแสบ รุ่นบ่ไข่มีปีกรุ่นนั้นเขาเอิ้นเสียกัก เขาเอิ้นรุ่นเสียกักนี่รุ่นนี่
เอามัน
ก่อนเดี๋ยว แนวใส่ไปท่านไหนมา คนไปไต่ไว้นะ นี่ออกมาแล้วตัวบ่ไง ออกมาแล้วตัวบ่ไงเดี๋ยวสิจ้างให้เบิ่งเดี๋ยวให้กดแห้งหน่อยเด้อ ตัวนี้ไปใส่มา เดี๋ยวเด้อแต่แม่นเดี๋ยว ตัวนั้นตัวมันไปใส่มา ไม่แว่เด้อบ้านนี้ แว่ตรงนี้บ่ใครมีกิเลสบ่วะ นี่แต่แม่น นี่มันขึ้นมาแล้วเห็นป่ะนี่มันเตียนนี่เห็นป่ะ
อ๋อขวดแล้วมันจะเต้นทั้งที่แล้วก็จับเอา
นี่ ถั่วนี่มันเตียงที่แล้วก็จับเอานี่เนี่ย นี่กิเลส
ไหนโชว์ครับโชว์ครับ
นี่เอาจับเอาสิ นี่เป็นตัวปีก กิเลส
เดี๋ยวโชว์ เอาไฟไฟสองกล้อง มันเดี๋ยวไม่เห็น อ๋อนี่โชว์
นี่
อ้าวได้แล้ว มันหมานครับเบอร์นี่
อันนี้เริ่มแรกมานี่ ไม่เอาอันมาใส่กิเลสนะ
ใส่ถุงเสียไหมใส่ถุงเสีย
ไปเพิ่นกับว่าไหนกันนี่ มันลังแกมันบ่ออกไหม ได้ปะ
เปิดแล้วไป โอ้ เปิดนะ
หลังจากเราทดสอบใจแล้วเขาก็สิมาใส่เครื่องรอครับ ชุดไต่จีซ่อนเฮามื้อนี้เฮามาไต่จิ้งหรีดครับ
ลงยูทูบเห็นมั้ยนี่ นี่ไม้ นี่
ใส่บ่ยากครับนี่ครับ
นี่เขากล้องแล้ว
เสียบ USB เสียบเสียงแล้วครับ เปิดเบิ่งครับอันนี้เฮ็ดซอยครับให้เสียง เอิ้นจิ้งหรีดมากครับ
เดี๋ยว
นั่นแล้ว
เปิดเครื่อง
ใจว่างเสียง
โอ้กระดังแห้งกัน นี่ครับ ใช้วิชามาซอยมันมากครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิมาบ่
อันนี้เขาเปิดให้เห็นมั้ย
เอาปิดย่ำอันนี้ปิดไปก่อนก็ได้เจ้าจะปิด ปิดทางเนี่ยไฟมันสิดับเห็นวะเดี๋ยวย่ำคอยบอกเปิดเจ้าจะเปิดเด้อ ครับ
นี่ว่าทาง
รอบแรกแหกหมาน
วางคุณมองเข้าไปมันมีอยู่เด้มันเนาะ
มันบ่ออกใหญ่พิกัดจังหน่อย เข้าไปเลิกกว่าเก่าครับ
อยู่นี่กำลังง่ายมองมามองอีกมองหนึงครับ มองหันมันไกลหนทางพวก เขาเจ้าจุดหน้าจุดหยังบัดนี้ มา จุดที่สอง มันกำลังสิเตรียมอุปกรณ์พร้อมนี่ เอานี่ก็มาเมื่อไหร่สิปูสาดปูหยัง นี่ โอ้ยมื้อนี้ก็ฮ้อนคักบานนี้ แม่แก่ก็มีมาอยู่ดอกบานนี้เสียวลำโพงฮ้อนน้อยที่เปิดเอาใส่สาวจวนในบานนี้มองนี่ละนี่
นี่พิกัดอยู่หม่อง
มองพิกัดอยู่นี่เด้อครับนี่เตรียมเบิ่งผลงานในบานนี้ผลงานเที่ยวรอบที่สองนี่มันเป็นจังไดนี่ถ้าติดตามบานนี้คันบ่คือผมก็สิกลับบ้านตลอดเท่าไหร่
ฮะ
ใส่
นี่บ่ให้
โอ้บ่ใส่การล้านก็ได้ครับนี่ ใส่โตมาเบิ่งครับแม่นบ่เย็น
หลายตัวไง
โอ้ได้อีหลีตัวโอ้มาเอาได้ผลได้ผลมันแม่นเสียงสิได้ผลบ่ครับเนี่ย
ใช่ไหม เอาผู้ไหนปวดแง่เนาะหาเบ้า
ปวดได้หนูปวดยังไงกันเนี่ย พี่มาจ้ามาหู
ใส่ ใส่หาย
นี่แม่นี่ปวดหาย
มันเหลียวบ่เห็น
ตาลาย
ว่าไปเนาะบัดนี้โอ้ยว่าซอยก็บ่ซอยอะไร มันก็เดี๋ยวใส่ละมันตัวน้อย
นั่นตัวนึงเอาทาง
นั่น อ้าวบานนี้พี่น้องบานนี้หลังจากไต่มาแล้วบานนี้ สิมาสรุปผลงานบานนี้ ไต่จี่หรีดกับจีซ้อนนี่จีซ้อนนี่กับถุงเขียวนี่นะนี่ ถุงเขียว
โอ้
บานนี้อันนั้นจี่หรีดกับสองถังนี่สองถัง
สองทางไหนเอา
นี่สองถังขาวนี่
หันมาเบิ่ง
นี่
เอามาเบิ่งใกล้ๆโอ้พุ่น
นี่
อัญญาเลยดีทั้งนี่บ่ทั้ง
จี่หรีดนะยาได้ดำปื้อเลยนี่มีแต่ตัวใหญ่ตัวไข่
พุ่น เดี๋ยว
อยู่ใต้เฟียงไม่ได้ว่าไม่ที่หวังอยู่ใต้เฟียงก็มี
โอ้บุญ
เนี่ย
อันนี้ฝีมือ เอามื้อนี้ก็ถือว่าหมานบ่เห็นจังซี่ถือว่าหมานบ่
ถือว่าหมานอยู่เพราะว่ากิเลสนี่มันสิมีแต่ตัวใหญ่ตัวไข่ไหม มีตัวอันตัวไข่ตัวใหญ่ๆบัดนี้เป็น ขันมันสิ ตะกี้มันมีตัวน้อยเนาะอยู่นี่มันมีตัวใหญ่มันเป็นปีกแล้ว บัดมีตัวท้อง ไข่ใหญ่ๆบัดเพราะมันไข่ไหม
อ๋อมีแต่ตัวไข่
มัน
ว่าหันอยู่ในเฟี้ยงอีกงั้นวะ
อยู่ในเฟียงอยู่ใต้เฟียงอย่างนี้
ใส่เฟี้ยงอีก
ได้ประมาณขันไปเทใส่แก้วได้ประมาณ4-5 แก้วไว้ดอก
อันนี้คู่แรกเนาะนี่โอ้นี่คู่แรกใส่
อันนี้คู่แรกอันนี้คู่แรก
พุ่นโอ้อยู่ใต้เฟี้ยง
มันอยู่ใต้เฟียง
ใต้เฟี้ยงอยู่ใต้เฟี้ยงเอาอีกคู่หนึงมั้ง
ไอ้คู่นึง
อันนี้อีกคู่หนึง พุ่นโอ้
เนี่ย
อาญาคือกัน แต่กี่ซ้อนเนาะกี่ซ้อนเนาะ
กี่ซ้อนหรอวะเนี่ย
กี่ซ้อนมาเบิ่ง
กี่ซ้อน
แล้วเอาตั้งอยู่สองตัว
เดี๋ยวกูจะมันบินออกมันเอา บานกี่ซ้อนมันสิเบิ่งมาจัดเลยครับเพราะว่ามันเฟียงเอาใช้กัน กี่ซ้อนเนี่ย
โอ้ตัวบุญเห็นอยู่นั่นเห็นอยู่นั่น
กี่ซ้อน กี่ซ้อนมันบ่ใครปานไหนแต่ว่าสิได้อยู่ดอก คันว่า
คันเอาใส่ถั่วได้หลายปานใด
อัน คันถ้วยกาไก่ใหญ่เฮาเนาะก็สิเตรียมถ้วยอยู่
อ๋อ
ถ้วยกาไก่บ่ใหญ่เด้อถ้วยกาไก่น้อยเด้อ
ถือว่าหมานเนาะถือว่าหมาน
นี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ สำหรับวันนี้ก็
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ก็พอสำเร็จแล้วครับ
สำหรับมื้อนี้ครับก็ถือว่าหมานพอสมควรครับ
ตอนนี้ตอนขากลับแล้วค่ะ
ตอนนี้เฮาก็ได้เวลาดึกแล้วเฮาก็เดินทางกันครับ
เราจะเดินทางกลับบ้าน
สำหรับผู้ใดเบิ่งแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์ครับ
อย่างปลอดภัย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ